คลิปวิดีโอนี้เราหมดไปกว่าครึ่งหมื่นเรียกได้ว่าสุดพรีเมียมเก้าสิบใบมาดูกันครับผมว่าคลิปวิดีโอนี้เราจะจัดหรือจะเจ็บผมว่ามาแล้ววะม่วงมาม่วงเริ่มมาแสดงว่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ เสียงแบบนี้พอจะว่ายน้ำได้ไหม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ro origin เลยครับผมที่ผมต้องทำการสวัสดียาวขนาดนี้เพราะว่าคลิปวิดีโอนี้เราหมดไปกว่าครึ่งหมื่นน่าจะเลยครับเพราะว่าแพ็คใหม่ที่เติมมาครึ่งหมื่นแล้วของเก่าอีกห้าสิบใบผมว่าคลิปนี้มีหลักหมื่นกว่าๆอยู่แล้วนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับเราก็จะมาเปิดตู้การ์ดกาชาพรีเมียมนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีการ์ดที่อัปเดตเข้ามาใหม่หลากหลายใบการ์ดที่เป็นสไตล์เอ่อเขาเรียกว่าการ์ดเฮมนะครับในด่านการ์ดเฮมอะเลดิกอาลิสนะครับผมหมดเลยเนี่ยเอนจัสติกไลบีโอนะครับผมไลเวิร์ดพวกตัวที่มันมาใน map การ์ดเฮมอัปเดตมาใหม่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยส่วนเรื่อง skill นี้น่าสนใจเนี่ยถ้าเป็นการฟ้าก็ M Damage แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขาก็ใส่ท่าใส่อะไรกันก็น่าจะคุ้มกว่านะครับผมวันเดอร์เลอร์นะครับผมฟันก็คือความสามารถก็จะเหมือนของเก่าเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้คร่าวๆแล้วกันซึ่งเกรดการ์ดม่วงที่เข้ามานะครับใบที่ผมอยากได้ก็คืออันนี้ไม่เกี่ยวนะอยากได้แซนแมนเฉยๆเพราะว่าเอาไปลงดัน ซี โอ ซี เก้าสิบนะครับผมเพราะว่ามันมีบอสเป็นธาตุทรายเราใส่ธาตุดินดินธาตุทรายธาตุดินนะครับดินชนดินมันจะเบาเนาะโอเคแล้วก็การ์ดที่เข้ามาใหม่สองใบอันนี้เป็นเกรดสีทองดูยังไงว่าเกรดสีม่วงเกรดสีทองนะครับเรากดแลกตรงเนี้ยเห็นไหมครับเวลาเรากดแลกเนี่ยเราจะมีราคาบอกอยู่แต่ว่าทำไมการ์ดสีม่วงราคา สองพันห้าร้อย ทำไมการ์ดสีม่วงราคา ห้าพัน เพราะว่าอันนี้แหละถ้าได้ทองเนี่ยก็คือจะสุ่ม สาม สี่ ห้า หก หก ใบนี้แต่ถ้าได้สีม่วงก็จะสุ่มใบ สองพันห้าร้อย แล้วก็ตอนนี้สองใบที่เข้ามานั่นก็คืออาริสกับการ์ดเรดิกนะเรดิกความสามารถก็คือกันการโจมตีปกตินะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกอีกก็มาอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆกันมองต่อยอ่ะเออได้นะครับอันนี้คือกันบอสโดนโดน monster แรงขึ้นแต่โดนบอสเบาลงก็มีอีกหนึ่งอันที่น่าสนใจไลท์เวิร์ดนะครับผมอินหนึ่ง healing แต่ว่ามันก็เป็นของพระพูดง่ายๆว่ามีการอัปเดตเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้าเกมก็อย่าลืมเข้ามาดูกันได้นะครับผมอ่ะวันนี้เรามีอะไรนะครับวันนี้ผมเตรียมมาทั้งหมดห้าสิบหกใบบวกกับตรงนี้ครับกดใช้งานนี่แล้วก็อีกหนึ่งอันกดนี่ตัวกาชา ticket สิบนะครับกดใช้งานมาอีกสอง นี่ครับเรียกได้ว่าสุดพรีเมียมเก้าสิบใบมาดูกันครับผมว่าคลิปวิดีโอนี้เราจะจัดหรือจะเจ็บถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอเศษตังหลังตู้เย็นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วย กดแล้วยังครับ ไปครับผม และนายคุณนั่นแหละนั่นน่ะ ยังไม่ได้กด sub กด sub ให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณค่ะ มานะครับผมเป็น premium card เลยนะครับเรียกได้ว่าตึงๆเหนียวเหนียวเลยเรียกว่า สองพัน แมวต่อหนึ่งคลิกเนี่ยผมขออย่างนี้เดียวต่อหนึ่งคลิกเนี่ยคุณจะโดนประมาณนะครับผมเพราะว่าบางทีพี่ๆไม่ได้ยังไม่ได้เล่นไง หนึ่งพันห้าร้อย บาท สองพัน แมวนะครับผมต่อหนึ่งคลิกเพราะฉะนั้นแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับไป เชี่ย เมลีพีครับผมเมื่อดูตีด้วยนะครับ พี เอ็กซ์ Tag มีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูหลับหนึ่งวิเท่านั้นนะครับการหมายออกมาสองใบต่อครับ อีก สิบ ไม่ต้องแบบทีเผลอแบบจริงจังจดกดแบบไม่มีโค กูลิสกู ฟ้าล้วนนะครับผม Raydric Archer ครับทำ damage ต่อ Shadow Monster สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเออแล้วลืมบอกว่าการ์ดฟ้าถ้ามันดวงซวยจริงๆนะผมก็อยากได้โยกเยกกับวิปนะครับผมคือวิปเนี่ยผมขาดอีกน่าจะแปดใบส่วนโยกเยกขาดอีกสี่ใบไปครับอีกหนึ่งทีถ้าพร้อมแล้ว สี่พันห้าร้อย กด บึ๊บ ปุ๊ด อย่าว่าสีทองเลยไหนสีม่วงกูก่อนเนี่ย ไลเวิร์ดครับมาหนึ่งใบโอเคครับแค่นั้นแหละ <laughs> อย่าลืมรอบที่แล้วเราได้การ์ดคนเหมืองด้วยการกดทีละใบเพราะฉะนั้นครับลองทีละใบดู โอเค ไปต่อ โอเค เฮ้ย ดวงดีกว่านะ ทีละใบอะ critical damage สิบเปอร์ครับผม cri ต่อ monster นะครับที่ไม่มีรูปร่างผมว่าถ้าดวงดีแบบนี้ต้องโหลดมาเล่นแล้วครับอย่าลืมนะครับ Download ro origin ได้ทั้งหมด ห้า ช่องทาง Official นะครับไม่ว่าจะเป็น App Store นะครับผม Google Play Huawei Appgallery Oppo App Market และลิงก์ Download ทาง PC ข้างล่างเลยนะครับไหนๆก็ Download มาแล้วก็อย่าลืมใส่ key code นักลาด Live Summer Gift ด้วยนะครับมีจำนวนจำกัดใครยังไม่ได้ใส่อย่าลืมรีบไปใส่นะครับผมเพราะไม่งั้นผมจะใส่คุณแล้วเนี่ย <laughs> ไปต่อ ผมว่ามาแล้ววะม่วงมาม่วงเริ่มมาแสดงว่า อืมต่อ แมงน้ำเบรก ไป โหเมื่อกี้เหมือนเสียงมันเบาๆนะแบบมันแผ่วๆอ่ะ เฮ้ย กูคิดเองไหมเนี่ยไม่เสียงเบาวะ เฮ้ยนะ หมาเน่า ผมว่าต้องสิบอีกสักทีกระตุ้นมันหน่อย อีกสองใบครับ พาลาดินมาเปิดออร่าอะไรเมื่อกี้ เอลเดอร์วิลโล อินสอง กลัดอุ้ยเมื่อก่อนนี้กลัดนี้แบบเอาเรื่องอยู่นะสิบใบต่อเปิดสลับนะสิบใบหนึ่งใบสิบใบหนึ่งใบถ้าพร้อมแล้วก็ไปครับ อีกพันห้าสิบห้าสามสิบสี่สิบห้าหกสิบ ไอแบบเนี้ยแม่งเจ็บเจ็บแบบมันเจ็บไวอ่ะเข้าใจปะไลบิโอครับนี่โยกเยกมาอีกหนึ่งมันเจ็บแบบ เจ็บไวอ่ะผมรับไม่ไหวว่ะ อย่างนี้ดีกว่าค่อยๆเจ็บอย่างน้อยผมผมได้รู้สึกมีขาวครับผม ค่อยๆเจ็บ เจ็บไวแล้วหัวใจมันล่ำร้อง วูฟครับ ไปต่อ อ๋อเฮ้ยวิฟ yes อยากได้อยู่พอดีนี่ครับเอามาอัพ หมูหนัก สคริปต์โชว์ ลูกมายา ไอเงือก อีกสามใบครับเฮ้ยมันเคยได้ทองเราเคยเปิดได้ทองตั้งหลายครั้งแล้วขอหน่อย มดดำ และอันนี้แหละ ปัญหา <laughs> เอา จัดไปไหนๆมันก็ช่วงเศษตังหลังตู้เย็นแล้วเราก็ต้องจัดตักจัดเต็มกระทืบไรกับเศษตังหลังตู้เย็นด้วยไปอีกพันห้า อ่ะ ทอง
องค์เทพสามตาละมาดนใจ องค์เทพสามตาละมาดนใจ
ไป สติง กลัด ถามจริงเพื่อนเอาหน่อยม่วงมาหนึ่งยังงู แฮกเด้งไปเลย เอาหน่อยเพื่อน come on come on come on bro เอ๊ะมีแดง เออลืมดูเลยแล้วว่าเราได้แซนแมนบ้างปะยังมันเดี๋ยวค่อยออกไปดูข้างนอก แต่ผมคิดว่าไม่ได้นะ เฮ้ย ม่วงหรือฟ้ากูเปิดจนตาลายแล้ว ตาผมลายไปหมดแล้วตอนเนี้ย โอ้เป็นสีทองอลามอลามใช่ไหมเหลืองทองอะ หมดแล้วครับ ใครจะแคร์เอาอีก อีกนาทีหนึ่ง ไหลนี่แหละกูว่าไม่หมดตังค์กับไหลเนี่ย มันปิดอย่างนี้ไม่ได้ขออีกที ถ้าเกมมันเลือกเรา มันก็เลือกเราเว้ย ไป โอเคครับผม ขอบคุณครับ อ่ะเรียบร้อยนี่ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เรียกได้ว่า มีความสุขดีครับอ่ะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ Download นะครับก็อย่าลืม Download ผ่านทาง App Store Google Play Huawei Appgallery Oppo App Market และช่องทาง PC ลิงก์ Download อยู่ข้างล่างเลยนะครับผมและอย่าลืมใส่ key code นะครับ NAKLAS LIVESUMMERGIFT นะครับของมีจำนวนจำกัดใครที่ยังไม่ไปใส่ก็อย่าลืมไปใส่กันนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับความสนุกที่พกมาให้นะครับผมก็คงต้องเก็บไว้สำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้รักกันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ